โอเคทีนี้อันนี้เป็นการสร้าง tool นะครับโอเคน้องก็ไปที่ add tool นะครับ add tool เสร็จปั๊บนะฮะสำหรับดอกปลายแหลมเนี่ยนะฮะโอเคมันจะเป็น flat engraving นะครับโอเคดอกของเราเป็นขนาด เราเรียกว่านี่เราตั้งชื่อนะ เท่ากับ3.17 ดอก 3.17 มิลลิเมตร โอเค นะครับปลาย 0.1 นะครับแล้วก็ มุม 20 องศา ต้องบอกมุมด้วย <coughs> ซึ่งจริงๆอ่ะตรงนี้ไม่มีผลในการคำนวณแต่เราเอาไว้ดูไง เวลาเอาไว้เลือกนะครับแต่ฝั่งนี้มีผลแล้ว ต้องใส่ตามจริงคือ 3.17 นะครับมุม 20 องศา ปลายดอก 0.1 นะครับ คำว่า step down เนี่ยบางทีเนี่ยเราต้องการลงเนี่ยมันไม่ลงไป 2.25 ก็จริงแต่เราจะลงครั้งละ 0.1 ก็ได้ มันจะลง2 3 ครั้ง ถูกไหม โอเค <coughs> ของพี่ลงทีส่วนใหญ่ก็ลงทีละสัก 0.2 หมายความว่าเราบอกให้ความลึกทั้งหมดคือ 0.35 0.25 มันจะลงไป 0.2 ก่อนแล้วจะลงไป 0.5 ครั้งหนึ่ง 0.05 ครั้งหนึ่งมันจะได้กวาดเศษ โอเค นะครับอันนี้มันจะขึ้นมาเองของมันนะครับคำว่า step over เหมือนเมื่อกี้ที่เราพูดถึงเวลามันแรงเงาอ่ะ area clear ขยับครั้งละ เอาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับก็สัก 50% ก็คือแสดงว่ามีขยับครั้งละ 0.1 โอเค อันนี้นะครับหน่วยของมันต้องเป็นมิลลิเมตร per minute อันนี้จะสำคัญนะ เสร็จแล้ว spindle speed ของน้องคือ 50 นะครับ
ที่300
feed 300น้องจำได้เก่ง โอเคตอนนี้จะเกิดดอกขึ้นมาดอกหนึ่งนะที่น้องสร้าง นะครับถ้าน้องจะสร้างดอกอีกเพิ่มก็ไป add tool ก็เพิ่ม แล้วแต่ชนิดดอกซึ่งแล้วแต่ลักษณะของ ดอกจริงต้องใส่ตามค่าตามความจริง จากนั้นเราก็เลือกไปใช้งานนะครับ โอเคเชิญต่อเลยครับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ไม่เป็นไรครับเราอ่านต่อไปเรื่อยๆเลย
โลกตาม บนเข็ม
มันมี default ไว้ไม่เป็นไรโอเค
นาฬิกา
นะ lead in lead out ไม่เอาคือตรงเนี้ยไม่ต้องสนใจเพราะมันเกินฟังก์ชันนะครับสิ่งที่ต้องเอาคือ set safe นะครับ set safe กับ home เห็นไหมฮะ
ครับ
set safe เรา3พอห้ามสูงไปเสียเวลา แต่แล้ว home เนี่ยเอาสัก10คือให้ดอกยก10หรือ15ก็ได้ มันจะได้ไม่โดนมือไง ถูกไหมครับ แต่แล้วหลังจากนั้นนะฮะก็คือ material setup 0อยู่บนนะครับ0อยู่บนแล้วก็2
0.3
2เอาสัก2มิล โอเค ก็กดโอเค เอาใส่ชื่อเลยครับ
หนึ่ง ที่หนึ่งครับแล้วก็ calculate นะ
โอเค calculate โอเคเรียบร้อยถ้ามันเป็นสีน้ำตาลนะฮะเราน้องลองกดข้างนอกเลือกอ่ะ โอเค
โอเคจะได้
สมมุติเฮ้ยลืม ความลึกผิดน้องจะเข้าไปแก้แบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมนะ
มันไปเลือก toolpath ไงน้องต้องไปปิด toolpath ก่อนนะครับไปที่ toolpath นะ แล้วก็ปิด layer ให้หมดนะครับให้เห็นเวกเตอร์เพราะมันซ้อนกันอยู่พอดี อันนี้สำคัญนะ ตอนนี้นะครับเห็นไหม layer ล่างเห็นไหม toolpath เห็นไหมครับ โอเคน้องถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ย เราไปคลิกเนี่ยเราไปมันไปทำไม่ได้นะครับน้องต้องปิดก่อน
ปิดไป
เสร็จแล้วก็ นะครับ เราเลือก object เดิมเนี่ย เสร็จแล้วเราอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขที่เราต้องการจะเปลี่ยนไง ใช่ไหมให้เหมาะสมไง เสร็จแล้วก็คำนวณใหม่หรือให้ดอกผิดอะไรแล้วก็คำนวณซ้ำนะครับโอเค โอเค ตอนนี้เสร็จครับเชิญต่อเลยครับ
แล้วก็ไปที่ toolpath Project
ไม่ใช่สิ ตอนนี้เรา save แล้วไง
แล้วก็ save ไฟล์ก่อน
นี่โอเคถูกต้อง
save นะ
เอาไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนแล้วกัน ชื่ออะไรก็ได้เป็น ART นามสกุลเป็น ART ผิดครับผิดครับ โอเค
โอเคครับ
save ครับ
save
โอเค
ครับ
ต่อไปก็ save toolpath ไปใช้งานครับ save toolpath as ครับ ลงไปครับลงไป ไม่ใช่
ปัจจุบันอันนี้ครับ
โอเค เห็นไหมครับอันนี้มันอยู่ฝั่งนี้น้องต้องเลือกไปด้านขวาครับโอเค
มาแล้ว
สังเกตนะ เห็นไหมตอนนี้ default อันแรกมันเป็นHPGL ถูกไหมครับ มันจะกัดงานไม่ได้เราต้องไปเลือกเป็น GRBL เลือก GRBL ครับ เพราะถ้าไปติดตั้งเครื่องใหม่เนี่ยมันจะไม่มีเราต้องเอาไปใส่โอเค save ครับ โอเคเอาเดสก์ท็อปแล้วกัน
หนึ่ง
ใส่ชื่ออะไรนะโอ เค
โค้ด
โอเค
ครับ
มันยังไม่ต้องปิดไป cancel เลยครับ โอเค
ไฟล์ Open มาที่
นามสกุลมันเป็น .nc โอเคนะครับ
ครับ
โอเคไหมครับ โอเค part สำหรับการออกแบบเราจะป้ายชื่อแค่นี้แหละ ก็เราจะได้เช็คของมันก็วิดีโอนี้วิดีโอหนึ่งเขาก็ ดูปัญหาที่ ไม่เคลียร์ถูกไหมครับ ทีนี้นิดนึงกลับไปที่ iCam อีกทีหนึ่ง save นะครับ save แล้วนะ โอเคพอดีน้องมีชื่อคนใหม่มาน้องปิด iCam ไปเลยสมมุติ โอเค พอดีมีนายอะไรสักนายอ่ะมาอีกคนนึงอ่ะ น้องเปิด iCam มา อันนี้พี่ยังอ่านบันทึกอยู่นะ น้องเปิดไฟล์เดิมมาเลย
แก้ไขไฟล์เดิม
ใช่ ทีนี้นะมีสองประเด็นถ้าเราไม่ ungroup ดูนะ พอมาปั๊บที่เราทำข้างท้ายมันมี toolpath ติดเป็นสีน้ำตาลเราไปปิดมันให้หมดก่อนถูกไหมครับ อันนี้จริงๆนะครับก็คือเราลบทิ้งได้เลยแล้วเขียนใหม่ แต่ถ้ายังเป็นแบบโหมดที่เป็น edit คือไม่ต้องมีการเปลี่ยนนะฮะเราสามารถไปแก้ได้เลยก็ได้โอเคอันนี้เราก็ลบนะครับ ลบเสร็จเขียนใหม่เลย แสดงว่ามันโหลดฟอนต์เยอะเลย ที่มัน not ฟอนต์เนี่ยไม่ใช่เครื่องช้าแล้วมันโหลดฟอนต์
โหลดฟอนต์ให้แต่ละนี่แหละ
ครับ เพราะฉะนั้นอันฟอนต์ไหนไม่ใช้น้องออกไปก่อนฟอนต์ของ Windows อ่ะ น้องทำงานจากฝังด้วยฟอนต์ของน้องเยอะเกินเดานะ ไม่ใช่เครื่องมีปัญหาเรามีปัญหา นี่มันโหลดฟอนต์โหลดฟอนต์อ่ะโหลดฟอนต์เยอะชัวร์ฟอนต์มหาศาลเลย
ฟอนต์ น่าสนใจ
ทีนี้พอเสร็จนะโอเคนั่นมันจะ default ค่าเดิมเห็นไหมครับ5 มิลนี่เราพิมพ์ได้เลย สมมติอะไรก็พิมพ์มั่วๆไป ไม่ใช่ดิฟอนต์ไทย ฟอนต์ไม่ฟอนต์ผิดครับ เดี๋ยวซูมหน่อยใหญ่ไปเอาพิมพ์เลยครับ โอเค
ครับ
กัน สมมุติครับอันนี้น้องแค่กด F9 เข้าหา center นะ หรือว่าต้องการเปลี่ยนให้ตัวอะไรก็ว่าไป ตอนนี้น้องสามารถเลือก Object แล้วน้องไปที่ Toolpath นะครับแล้วต้องไปเลือก Toolpath แล้วก็เลือก Object อันนี้นะครับ
เวอร์ชันเดิม
แล้วคำนวณได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเลย นะครับ toolpath เนี่ยอาจจะเป็น A2 A3 อะไรก็แล้วแต่ถูกไหมครับ มันโอเคก็ เราก็ไป save toolpath as นะครับ save toolpath as โอเคสมมุตินะอันนี้เป็น เป็นชื่อเป็น
ไหน
แล้วไป Kindle อันเนี้ยเราเปิดอันใหม่ได้เลย
เป็นเด็ดครับ
เห็นไหมครับ งานก็จะเร็วนี่คือทริคในการทำงาน เคลียร์ไหมครับ เอาโอเคนะพี่ปิด มันนึงนะ